ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องแชร์ใน LP นะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนทำพลังของเมอร์เดอร์โดรนกันนะครับทุกคน ซึ่ง มอนที่เอาไว้ทำก็อยู่ตรงนี้ครับทุกคนอยู่เกาะแรกเลยนี่
ดูด้วย
เดี๋ยวผมจะให้ดูของก่อนนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับทุกคนก็คือนี่ครับทุกคนต้องมีสัตว์ที่โชคดีก่อนนะครับทุกคน
ชอบอันนี้เหรอ
ซื้อจากร้านค้าเลยครับทุกคน
ชอบดูอันนี้ใช่ไหม
หรือจะลงนั้นก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็
ใช่ไหมหนูชอบอันนี้อ่ะ
ไอสัตว์ที่โชคดีเนี่ย เรียกว่าใช้หลาย หลายอันมากครับทุกคนหลายครั้งมาก มันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะทุกคนนี่อันต่อไปก็ อันนี้ครับทุกคน ได้จากการลงดันนะครับทุกคน นี่มันจะเขียนว่าเป็นศูนย์นะ แบบนี้ครับทุกคนจะมีวงกลม จะมีหลุมดำแล้วก็ใส่ฟ้าผ่านะครับทุกคนประมาณนี้ เห็นทุกคนเรียกว่าหาลงดันโคตรยากครับทุกคนผมลงดันเกือบ16 นาทีอ่ะ
ดูด้วย
อันต่อไปนะทุกคนก็อะไรเอ่ยนะครับทุกคน จะซื้อหรือว่าลงดันก็ได้นะครับทุกคน จะซื้อหรือลงดันก็ได้ครับทุกคน แต่ผมแนะนำนะครับทุกคน ซื้อดีกว่าทุกคนถ้าใครมีเงินเยอะ เรียกว่ามันหาง่ายนะครับทุกคนและอันต่อไปนะครับทุกคน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ครับทุกคนสำหรับ อะไรเอ่ยอุกกาบาตแล้วก็มีอะไรไม่รู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ส่วนวิธีหาฟรีก็ ให้มาตรงเกาะที่มีหุ่นทองทองนะครับทุกคนอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่าจะได้ มีโอกาส drop 0.5% นะ เรียกว่ามันไม่คุ้มนะทุกคนมัน drop ยากมากดิเดี๋ยวผมฆ่าดู นี่ครับทุกคน
ได้ซื้อมา
นี่ผมยังไม่ drop เลย ซึ่งผมไม่แนะนำวิธีนี้นะครับทุกคนว่าวิธีนี้มันไม่ค่อยดีนะ แนะนำนะคุณจะซื้อหรือลงดันก็ได้นะ มันดีกว่านะ แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนมันจะเป็นแบบว่า มันคล้ายๆผลนะ คล้ายๆผลนะครับทุกคนแต่มันไม่ใช่ไอเทมนะ เรียกว่าอะไรทุกคนมันคล้ายๆผลไม้อ่ะทุกคนเป็นขาวๆนะอันนี้ผมเห็นภาษาอังกฤษผมก็เลยงงนะ เพราะว่าไอเทมที่ผมได้มาภาษาไทยนะ ผมก็เลยงงนิดนึงนะ แล้วผมก็รู้แล้วครับทุกคนในคลิปนะตอนผมทำคลิปเพราะมันคือนี่ครับทุกคน Magic Stone
ได้
นี่
ยังอ่ะ
ได้จากการลงดันนะครับทุกคน หรือถ้า อยากได้ฟรีก็ตามผมมาเลยครับทุกคน นี่ ก็ตรงตามมาเลยครับทุกคน นี่แล้วเจอเกาะเบคอนก็ผ่านนิดนึงนะถ้าเจอเกาะทะเลทรายใช่ไหมทุกคน ขับ เลยไปครับทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง ก็จะเจอเกาะสี่คิงทุกคนไม่ใช่ดิเรียกว่า เกาะอะไรวะทุกคนเกาะเด็ก เด็กสี่คิงแล้วกันทุกคนนี่เด็กช่างนะ ก็จะมีโอกาสได้นะครับทุกคนมีโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนมันไม่มีป้ายบอกนะ
เมื่อไปแล้วอ่ะ
นี่ครับทุกคนถ้าทุกคนมีครบแล้ว ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ทุกคน ส่วนใช้ค่าหัวประมาณ1 ล้านเบรีหรือเปล่าทุกคนเอ้ยไม่ใช่1 ล้านหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิด
เอ้ยเมื่อเธอยัง
หรือพันล้านวะ
เรียนเองอ่ะ
มันน่าจะ1 ล้านนะครับทุกคน
ทำไม
ก็
ทำไมไม่ให้หนูเล่นเอง
ใช้ค่าหัวแค่500,000นะครับตัวนี้ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองใช้เลยครับตัวเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับตัว สำหรับสิ่งที่ผมได้มาโดนนะ นี่ ฟืบน่าจะเป็นพลังของ ไอตัวนี้นะครับทุกคนไม่น่าใช่ของอูซี่นะเพราะว่าพลังมันสีเหลืองนะ พลังของนางเอกเนี่ยนะสีม่วงๆนะไม่น่าใช่ skill แรกนะทุกคนมันเป็นเกาะนะนี่แบบนี้เลย มันมีอะไรห้อยอยู่นะทุกคน ก็ส่วนตัวจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับทุกคนมันมีอะไรห้อย นี่อันนี้ให้ดูแบบชัดๆใหม่นี่ประมาณนี้ครับทุกคน เฮ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเท่แล้วก็ skill 2นะครับทุกคน เรียกว่ามันจะมีมอนอยู่รอบๆนะทุกคนเป็นการฆ่ามอนรอบๆมันมีอะไรที่อยู่ตรงตาผมปักหัวมันนะแล้วก็ skill 3นะทุกคนจะเป็นหลุมดำนะนี่แบบนี้แล้วมันจะระเบิดแล้วมอนที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะตายนะครับทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนแต่ damage ไม่ค่อยแรงนะทุกคน ซึ่งแต่มันก็ดีอยู่ครับทุกคน damage ดี damage ดีโคตรเบาครับทุกคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไม่แนะนำซึ่งอันนี้ผมมาลงนั้นเพื่อ test damage นะครับทุกคน ผมลองลงดันอันนี้ดูเพราะว่าถ้าลงดันไอ้ลูกกักมันอาจจะไม่รู้ damage นะ ซึ่งแน่นอนครับผมตายครับทุกคน damage เป็นเบาเกินแล้วผมก็ติดอะไรไม่รู้ ทำให้ผมตายครับนี่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ